เกือบมิดหัวนะฮะตอนนี้ แล้วก็ไปไม่ได้เลยทีนี้จบ ขอสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูนะฮะวันนี้ก็มาอยู่เกม mudrunner อีกเช่นเคยนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วเลยฮะที่ผมได้เล่นไว้นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่เจ้า เค เจ็ดร้อย นะฮะคันนี้ผมจะเอาไป ดึงรถเจ้า อี เจ็ดพันสาม นะฮะที่หัวจมน้ำอยู่นะฮะ จริงๆก็จะเอาคันขาวคันหนึ่งไปนะแต่คันนั้นมันพังเยอะเกินไปนะท่านผู้ชมคันขาวคันนั้นนะฮะที่ผมขี่มาฮะ เอาคันนี้ไปดีกว่านะน่าจะคล่องตัวกว่านะเจ้าเคคันนี้ เราไปกันเลยนะฮะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วน่าจะขึ้นยากนะครับตรงนั้น ไม่รู้ว่าคันนี้ไปจะรอดหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม ถ้าไม่รอดก็ได้ต่ออีกคลิปนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ได้เรื่อยๆช่วงนี้ฮะ ถ้าเงียบไปเป็นพักๆก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้สายไม้หลุดอะไรหลุดนะฮะผมเงียบเอง เออถ้าพูดมากไปเดี๋ยวคนดูจะบ่นนะฮะ ไอ้เจ้าแมปนี้ก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะเพราะว่าน้ำแม่งท่วมหมดทุกทุกที่นะฮะ แต่ข้อดีของมันคือมี จุดที่ต้องเอาของไปไว้ที่เดียวนะเพราะว่า ซึ่งมันจะเล่นง่ายนะฮะคือเล่นแป๊บเดียวก็จบนะฮะ ไม่ต้องมาแบบวนหลายที่นะฮะมันถือว่าเป็นแมปเล็กนะฮะแต่ว่าน้ำมันท่วมมันก็เลยเล่นยากหน่อยนะฮะ ไอ้คันนี้สูงไม่น่าจะเท่าไหร่นะผมว่านะ อุ้ยอุ้ย ยังอยู่ฮะตราบใดที่ไม่มิดหัวก็ไม่ดับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆงุมทางไปนะฮะ โอ้ตรงนี้หลุม อุ้ยเครื่องดับเปลี่ยนเกียร์ก่อน ถ้ารอบช้าไปแล้วอยู่เกียร์หนึ่งบวกมันจะดับนะฮะท่านผู้ชม มันเหมือนมันดันไปไม่ไหวฮะ โอ้จะสับก็น่าจะรอบไม่ได้นะฮะพอสับปุ๊บรอบตกมันก็จะดับนะฮะ เดี๋ยวรอให้รถลอยลำแล้ววิ่งเร็วๆนะค่อยสับเกียร์หนึ่งบวกนะฮะ เอาละจังหวะนี้ เฮ้ยเหยียบไม้ ขี่ห้าสับ ลงประมาณนี้นะฮะไม่งั้นมันจะดับ ลุยน้ำนี่แบบไปได้ทุกที่นะฮะ ไม่มีหวั่นไหวนะฮะตราบใดที่รถยังไม่จมน้ำอุ้ยตรงนี้เหมือนจะลึกอะ อุ้ยดับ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 อุ้ยเกือบดับ เกือบแล้ว ทางนี้ก็เห็นเป็นลางๆนะ หรือไม่รู้จะเรียกว่าทางหรือเรียกว่าอะไรดีนะท่านผู้ชม จะเรียกว่าทางมันคงไม่ใช่แหละมันเหมือนเรางุม น้ำไปเลยนะฮะ คนเกาะหน้าน่าจะถึงรถแล้วนะฮะ อุ้ยลึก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  อุ้ยเกือบมิดหัว อ้าวจะดับอีกแล้ว ขนาดส่งแมลงขนาดนั้นมันยังจะดับอีกเหรอ สงสัยแบบน่าจะหลวมไปทั้งคันแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยดับอีกแล้ว จริงๆมันก็ใส่เกียร์ เอ ได้นะแต่แบบ มันง่ายเกินไปนะท่านผู้ชมเออต้องอะไรที่มันลำบากลำบากหน่อยนะฮะ มันจะได้เล่นไปแล้วก็บ่นไปนะฮะ โอเคฮะเจอรถลางๆแล้วนะฮะ จากคลิปที่แล้วตรงนั้นจำได้ว่าน้ำมันแรงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไป ข้างหน้าใช่ไหมฮะผมว่าแม่งซัดฟิวแน่เลยนะถ้าไปข้างหน้า ถ้าดึงจากตู้ก็น่าจะพอได้อยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยจะดับอีกแล้ว อันนี้ไม่จะดับไหมอันนี้ดับเลยนะฮะ ดับเลยจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอเกาะดึงจากตู้นะฮะเพราะว่าถ้าไปตรงนั้นน่าจะไปยากเพราะน้ำมันแรงนะ อุ้ยตรงนี้ลึกอะเฮ้ย เอาว่ะตรงนี้เอาว่ะ โคตรลึกอะ เกือบมิดหัวนะฮะตอนนี้ แล้วก็ไปไม่ได้เลยทีนี้จบ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย จบเลยเดี๋ยวดึงแม่งตรงนี้ละท่านผู้ชมเดี๋ยวดึงเอาตรงนี้เลย ดึงให้มันถอยมาใกล้ๆก่อนนะฮะค่อยดึงอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าฝืนไปผมว่าน่าจะได้เสียรถสองคันนะฮะท่านผู้ชม ถอยมาก่อนนะฮะ โอ้ยดึงมาอยู่นะฮะท่านผู้ชม ดึงมาอยู่ หัวมันพ้นน้ำยังฮะ มองไม่เห็นซะด้วย อีกนิดนึงน่าจะพ้นแล้วนะฮะหัวคันนั้น เริ่มพ้นแล้วโอเคฮะสตาร์ทเครื่องได้แล้วคันนั้น เจ้า อี สตาร์ทเครื่องได้แล้ว เดี๋ยวจะสลับรถดูนะฮะ เดี๋ยวลองสลับดูนะว่ามันจะสลับรถได้หรือเปล่านะ โอ้ยเข้าไปไม่ได้อีกซะด้วยน่าจะชนดินนะ หน้ารถน่าจะชนดิน โอ้ยรถแม่งไหลรถไหลรถไหลนะฮะท่านผู้ชมนะน้ำแรง โอ้น้ำตรงนี้แม่งแรงจัดเลยอะถอยก่อนถอยก่อน ไม่อยากจีเสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวเสียรถ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเริ่มต้นใหม่ซะด้วยนะฮะ เล่นเกมก็เหมือนความรักฮะท่านผู้ชมเริ่มต้นใหม่บ่อยๆมันก็ไม่ดีนะฮะ โอ้โหเจ็บอีกแล้วเล่นเองเจ็บเองฮะท่านผู้ชมนักเลงพอ ไปตรงนั้นก็ไม่ถึงเดี๋ยวเกาะตรงพ่วงดึงมาอีกนะฮะ เอามาแม่งใกล้ๆฝั่งเลยนะฮะ อุ้ยคันนั้นก็เกือบมิดเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมเจ้าอี ลองไปดูนะฮะมันน่าจะถึงนะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะถึงนะฮะ อุ้ยไม่ถึง เดินปิงหน่อยเดินปิงหน่อย เดินปิงหน่อยได้ไหม เรียบร้อยฮะติดเดินปิงหน่อยไม่ได้ติด โอเคถึง โอเคฮะเข้ามาคันนี้ได้แล้ว โอ้โหในหัวกิ่งแม่งน้ำเต็มเลย <laughs> คนขับแม่งนั่งขับไง โอ้ยขนาดคันใหญ่ขนาดนี้ยัง ดันน้ำไม่ไปนะฮะน้ำตรงนี้มันแรง คิดก่อนนะท่านผู้ชมผมว่าถ้าไปทางนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะ ดูจากสภาพแล้วนะฮะ ผมว่าเราจะต้องถอยกันก่อนนะแล้วตรงนี้มันก็ไม่มีที่ให้ดึงซะด้วยนะฮะ นี่เขาเรียกว่าจนปัญญาของจริงนะท่านผู้ชม ผมว่าลองถอยออกไปข้างๆดีกว่านะฮะ ถ้าฝืนก็ไม่น่าจะไปได้นะฮะ เพราะว่าน้ำมันก็แรงมากนะตรงนี้ เดี๋ยวถอยก่อนนะฮะ โอ้ยมิดหัวมิดหัวมิดหัวไหมมิดหัวไหมอุ้ยไม่มิดไม่มิด ไปได้ต่อนะฮะท่วมแค่เครื่อง ผมว่าเดี๋ยวเดินหน้าไปทางนี้เลยนะฮะ จมก็ช่างแม่งมันฮะไม่ต้องห่วงฮะจมก็เอาคันขาวมาดึงฮะ ถึงมันจะไม่ค่อยไหวก็เถอะนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะไม่ลึกนะฮะ โอเคตรงนี้ไม่ลึกเดี๋ยวเอาเจ้าเคมาด้วย จะได้กลับบ้านใหม่พร้อมๆกันเลยนะ ตรงนี้น่าจะลึกน่าจะไม่ลึกตลอดนะน่าจะไปได้อยู่ โอ้โหบีบแต่ตีเมื่อกี้นี่น้ำกระพือเลยฮะ พลังเสียงแต่นี่แม่งรุนแรงจัดๆเลยฮะตรงนี้ไอ้รถคันนี้ฮะ พูดไปก็ลิ้นพันกันไปแล้วท่านผู้ชม เป็นคนหนึ่งเลยฮะที่แม่งพูดไม่ชัดแล้วก็เสือกพูดไวอีกนะมันก็เลยไม่ชัดเข้าไปใหญ่เลยนะ หวังหน้าน่าจะลึกเปล่า น้ำทำไมไม่เห็นพื้น ไม่น่าจะลึกนะ โอเคไม่ลึกฮะ โหในที่สุดโอ้ยโอเคเกือบจม เฮ้ย ในที่สุดนะ ความสำเร็จก็มาถึงแล้วกูขึ้นฝั่งได้แล้ว มันต้องเล่นแบบนี้ฮะท่านผู้ชมมันถึงจะมัน ในสุดก็มาถึงทางสบายสักทีนะฮะ แมปมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่มันแค่มีอุปสรรคเยอะนิดหน่อยนะ มันก็ไม่นิดหน่อยแล้วครับมันก็โคตรเยอะเลยนะฮะ คือแบบถ้าแม่ง ไม่รู้ทางนี้เดี๋ยวแม่งก็จมน้ำฮะ ต้องค่อยๆงุมไปนะ โอเคฮะเห็นหลังคาบ้านใหม่แล้วเว้ย ความสำเร็จอยู่ตรงหน้าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านใหม่กันนะ โอ้โห มาบ้านใหม่กว่าจะมาถึงฮะมันช่างแสนลำบากยากเย็นเหลือเกินนะฮะ ทุกคนนะหลีหูฟังลงนะหลีเสียงลงก็ได้นะ เสียงแห่งความสำเร็จมันค่อนข้างจะดังหน่อยนะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เดี๋ยวไว้ต่ออีกคลิปหนึ่งนะฮะ อ้าวงานเข้านะฮะท่านผู้ชมคอมค้าง สเปคคอมนี่แบบเห็นแล้วท้อใจฮะ <laughs> เจ้าของเห็นแล้วยังท้อใจเลยนะท่านผู้ชมมันจะตับไปไหนนะ เดี๋ยวลากคันนี้มาซ่อมก่อนนะฮะ คลิปหน้าจะได้เอาคันนี้ไปเล่นนะฮะท่านผู้ชมรอดูเลยนะฮะ ลากมาอีกนิดนึงนะ โอเคฮะประมาณนี้เดี๋ยวเจ้า E เจ็ดพันสามไปจอดก่อนนะ ติดติดอะไรโอ้ชนอันนี้นะชนเหล็ก เดี๋ยวเดินหน้ามาจอดตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม โอเคฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็คงต้องขออำลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ